แผ่นดินรำร้องระงม ผู้คนทับถมสะอื้นผ่านวันและคืน ลบเลือนจางหาย ไม่หมดเป็นเท่าธุลี คนกล้ากว่านี้มีไหม ถึงวันที่สุดท้ายพร้อมตายเคียงกัน หากคนยัดยืนทนง ตั้งหลักปักธงไม่หวั่น อย่ายอมแพ้มัน เท่านั้นก็พอ นี่คือความจริงที่เป็น เหนื่อยยากลำเค็ญไม่ท้อ ใช้เลือดเท่าไร หนอ ล้างสังคมสา ข้างหน้า อนาคตงดงาม แม้ไฟลุกลาม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ เปิดเพลงธุลีดินนะครับนักสู้ธุลีดิน ของ <coughs> ขบวนเสื้อแดงนะครับ มีภาพประกอบนะครับ เป็นภาพของพี่น้องที่ถูกฆ่ายิงนะครับโดยทหาร ผมเองนะครับ เป็นคนหนึ่งซึ่งได้ ติดตาม การถ่ายทอดสดของพี่น้องเสื้อแดง ตลอดนะครับ ตั้งแต่ปี 50 นะครับเรียกว่า คลิปทุกแทบจะทุกคลิป นะครับตอนนั้นกลับจากอัฟกานิสถานใหม่ๆเนี่ยก็ นะครับลุ้นตลอดแล้วก็ต่อสู้ เรียกว่าเต็มที่นะครับลุ้น พอปี 52 รัฐบาลอภิสิทธิ์ขึ้นมาเนี่ย นะครับก็ เรียกว่าติดตามกระชั้นชิดนะครับแล้วให้กำลังใจพี่น้องเพราะเรามีความรู้สึกว่ารัฐบาลที่ไม่ได้จะมาจากการ จากฉันทามติที่ชอบธรรมถูกต้องและเป็นธรรมนะครับ ตามระบอบประชาธิปไตย ก็ไม่ควรจะได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชนแล้วยิ่งเราเห็นรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ขึ้นมาแล้วนั้นนะครับมีการใช้อำนาจบาตรใหญ่ มีการย้ายข้าราชการ มีการทำร้ายพี่น้องประชาชนมีการบังคับใช้ มาตราสองมาตรฐานแล้วมีการคดโกงนะครับแล้วก็ทำเศรษฐกิจบ้านเมืองเสียหายเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ว่าพยายามจะใช้คำพูดนะครับดีแต่พูดนั่นแหละนะครับ ก็เลยติดตามนะครับเป็นผู้ที่ให้กำลังใจขบวนเสื้อแดง แล้วก็ นะครับ จะว่าเป็นคนเสื้อแดงเนี่ยผมไม่เคยเถียงเลยแล้วคำว่าคนเป็นคนเสื้อแดงนั้นผมภูมิใจที่จะบอกเพียงแต่ว่านิยามคำว่าเสื้อแดงสำหรับผมแล้วนะครับมันจะต่างจากที่บรรดาพี่น้องคนต่างสีเขามองสำหรับของผมแดงเป็นของประชาชนแดงเป็นเรื่องของอำนาจและผลประโยชน์ของประชาชนโดยสมบูรณ์เป็นความชอบธรรมของประชาชนเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชน แล้วก็สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยสากลนะครับเป็นประโยชน์กับบ้านกับเมืองทุกคนทุกหมู่ทุกเหล่านะครับนั่นคือนิยามคำว่าคนเสื้อแดง วันนี้ผมใส่เสื้อแดง คาดดำนะครับ แว่นตาดำนี่ต้องใส่เพราะว่าแดดที่ออกมาเนี่ยนะครับก็สะท้อนเข้าสายตา นะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้พักผ่อนเต็มที่ด้วยกระมังนะครับตาล้า แล้วก็ถ้าต้องใส่แว่นเนี่ยต้องมาจ้องนะครับจอด้วยอะไรด้วยจะมีปัญหา จริงๆวันนี้นะครับใส่เสื้อสีดำนะครับ ต้องเรียกว่าเสื้อสีแดงคาดดำนะครับก็ถือว่าเป็นการไว้ทุกข์ไว้อะไร ให้กับนะครับทุกคนที่เสียชีวิตไปกับเหตุการณ์ทางการเมือง นะครับตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อปี 49 ขึ้นมาทุกสีทุกหมู่ทุกเหล่านะครับที่เสียชีวิตไป แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นขอมอบนะครับ การ รำลึกถึงตรงนี้และการสดุดีตรงนี้ให้กับวิญญาณวีรชนซึ่งเป็นวิญญาณบริสุทธิ์ออกไปเรียกร้องหาประชาธิปไตยไปด้วยความกล้าหาญ นะครับแล้วขอไว้อาลัยให้กับทุกท่านที่เสียชีวิต นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่ ถือมือเปล่าไปมือเปล่าไม่มีอาวุธ ไปด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เพื่อจะไปเรียกร้องหาประชาธิปไตยนะครับถึงแม้ว่าการเลือกตั้งนะครับเราได้มาแล้ววันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเราได้ประชาธิปไตยสมบูรณ์ นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดท่านก็ได้ต่อสู้เพื่อหลักการเบื้องต้นว่าเสียงของประชาชนเท่านั้นที่จะเป็นเสียงที่จะตัดสินว่าคนเหล่านั้นสมควรจะมาเป็นผู้บริหารประเทศหรือผู้ใช้อำนาจของประชาชน หรือไม่นะครับถ้าไม่ได้มาจากประชาชนก็ไม่สมควรเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะไม่ได้ในส่วนที่ควรจะได้แล้วปรากฏว่าเผด็จการมันรุกคืบเข้ามา วันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงประเด็นคำถาม นะครับนำข้อมูลมานำเสนอ คำถามก็คือ ใครเป็นคนฆ่าประชาชน คนสั่งนั้นนะครับสาวขึ้นไปในระดับต่างๆนะครับก็คงพี่น้องคงจะรู้แล้วแต่ขอบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ นะครับว่าการสั่งฆ่าพี่น้องประชาชนผมจะยังไม่ย้อนไปเมื่อปี 2552 ซึ่งมีการเข่นฆ่าประชาชนแน่นอนผมได้ดูการถ่ายทอดและได้รับรายงานข่าวตลอดเวลา ตายไปเนี่ยหลายสิบ แล้วก็แต่ละศพนั้นถูกทหารนั้น เก็บนะครับเก็บศพแล้วมีคลิปที่ยืนยันตรงนั้นนะครับพี่น้องก็เข้าไปดูที่เพียงดิน Academy นะครับ ผมได้เก็บคลิปต่างๆเอาไว้แล้วก็รวบรวมเอาไว้พี่น้องก็ลองแวะไปดูนะครับจะให้เป็นบันทึกประวัติศาสตร์และเป็นแหล่งรวมความรู้พี่น้องค้นหาได้ง่ายนะครับไม่ได้ตกหายไปนะครับในหน้าเว็บ ทีนี้คำตอบสำหรับคำถามที่ว่าใครเป็นคนสั่งการนั้น เราเอาตามหลักตามเกณฑ์ก่อนตามหลักฐานที่มันมีผมจะเน้นไปที่ ปี 2553 นะครับกลุ่มคนที่ มีส่วนในการออกคำสั่งและก็ปฏิบัติงาน มีไม่ใช่ 2-3 คน มีเยอะ แล้ว ถ้าจะบอกเป็น thesis statement นะครับเป็นบทสรุปรวบยอดเบื้องต้นก็คือว่าวันนี้คนที่มีส่วนร่วมในการเข่นฆ่าพี่น้องประชาชนนั้น อยู่ในอำนาจเต็มหมดเลย คนที่ได้มีส่วนร่วมเข่นฆ่านะครับทั้งวางแผนแล้วก็ปฏิบัติงานนั้น วันนี้ เข้ามายึดอำนาจของประเทศและผมก็จะตั้งข้อสังเกตไว้ว่าการที่พวกนี้จะต้องยึดอำนาจ นอกจากจะอ้างว่าเป็นไปเพื่อตอบสนองชนชั้นศักดินาแล้วก็เครือข่ายพระราชาไทยแล้วส่วนหนึ่ง ผมกำลังตั้งข้อสังเกตว่าคนเหล่านี้ต้องเข้ามาเพื่อปลดบาปปลดโทษให้กับตัวเอง นะครับเพราะเขารู้ว่าเขาได้ทำผิดทำชั่วไว้วันนี้นอกจากจะหาทางรอจังหวะที่จะนิรโทษกรรมตัวเองให้นะสมบูรณ์แบบเสร็จเด็ดขาด การที่อาศัยจังหวะที่บ้านเมืองร้อนร้ายและทุกคนนั้นมีคดีความอะไรกันหมดก็เพื่อที่ว่าวันหลังจะได้หวังว่าจะต้องนิรโทษกรรมกันเองทั้งหมดแล้วตัวเองนั้นเป็นคนจัดการ นะครับ เอาละพี่น้องเราไปดูกันนะครับว่า กลุ่มบุคคลที่มีส่วนร่วมในการวางแผนสั่งการและปฏิบัติงานจนนำไปสู่การเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนนับร้อยนะครับศพที่ทหารเอาไป แล้วนะกรณีที่มีการสูญหายนั้นเห็นว่ากันว่าช่วงปี52นั้นสูญหายไปเป็นหลักร้อยนะครับเป็นร้อย แต่ไม่มีใครกล้าไปรายงานเพราะว่า อำนาจอยู่ในมืออภิสิทธิ์อยู่มาอีกปีหนึ่งแล้วตอนหลังในช่วงหลังนี่ก็เรื่องการหายสาบสูญเนี่ยก็ไม่ค่อยมีการพูดถึง เพราะจำนวนศพที่คนเห็นเอาขึ้นไปอย่างน้อยหลักสิบนั้นนะ มันจะต้องนะครับมันจะต้องอยู่ที่ใดที่หนึ่งสักที่ใดที่หนึ่งแล้วผมก็พอจะได้ยินข่าวมาบ้างนะครับมีคนมาบอกว่าอยู่ในค่ายทหารมีการไปดั้มในจุดที่ลึกๆแต่เป็นแดนที่ทหารคุมอยู่นะครับใครจะเข้าไปไม่ง่าย ก็ว่ากันไป นะครับแต่ว่าเรามาโฟกัสที่ประเด็น 2553 เมษาแล้วก็พฤษภา ว่าใครเป็นคน นะครับอยู่เบื้องหลังมีส่วนเกี่ยวข้องและควรที่ต้องรับผิดชอบต่อการตายของพี่น้องประชาชน นะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับวิกิพีเดียเป็นสารานุกรมเสรีนะครับใช้คำนี้สุดยอดจริงๆครับสำหรับวิกิพีเดียเนี่ยนะทั้งฉบับที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้มีการรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็ละเอียดแล้วก็ทำแบบมืออาชีพนะครับ เราไปดูว่าสถานการณ์ฉุกเฉินตอนนั้นเนี่ยนะครับ เขาก็ตั้งศูนย์อำนวยการขึ้นมาเพื่อแก้ไขนะเขามองว่ามันเป็น emergency situation นะครับเพราะนั้นก็เลยตั้งคณะสอชหรือว่าศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับภาษาอังกฤษก็บอก Center for Resolution of Emergency Situation นะครับ CRES เป็นหน่วยงานพิเศษของรัฐที่ตั้งขึ้นนะครับเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2553 พอวันที่ 7 ปุ๊บวันที่ 10 นะครับก็เริ่มดำเนินการฆ่าเลยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีการพยายามสร้างความชอบธรรมต่างๆนานาหลายเรื่องนะครับ ขึ้นเป็นพระราชกำหนดนะครับเป็นการบริหารแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินตาปี 2548 เพื่อจะควบคุมการชุมนุมของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติแดงทั้งแผ่นดินหรือนปชเนี่ยนะครับ เดิมนั่นนะครับก่อนหน้าใช้ชื่อว่าศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรชนะครับรสนะครับตามประกาศของพรบความมั่นคง ซึ่งได้เริ่มตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมก็ตอนที่ เสื้อแดงนะครับกลับมานะครับอีกครั้งหนึ่งมาล้นฟ้าท่วมดินนะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็ ตั้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2554 อันนี้เอามาตั้ง เรียกว่าเป็นศูนย์รักษา อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยขึ้นนะครับปี 2554 แล้วก็ คณะมนตรีเนี่ยตั้งให้พลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีเป็นผู้อำนวยการผอ.สรสนะครับ แล้วก็พลตำรวจตรีประวุฒิถาวรสิริเป็นโฆษกของสรสนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องประวัตินะครับที่มาที่ไป นี่ก็ปี 2554 นะครับมาควบคุมการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย นะครับ 10 กุมภาพันธ์ 2554 สรสนี่ประกาศมาอีก2ฉบับนะครับห้ามปิดถนน นะครับเรียกแกนนำเข้าไปทราบข้อกล่าวหา แต่ว่านะครับปรากฏว่าไปเจอเส้นใหญ่สรสนี่ไม่ค่อยมีบทบาทเพราะฉะนั้นชื่อเหล่านี้พี่น้องสอชนั่นคือตั้งแต่สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ สอรสนี่ยุคนางสาวรัฐบาลยังนางสาวยิ่งลักษณ์นะครับ ปี 2553 นะครับ คณะมนตรีมีมติยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ฆ่าประชาชนเรียบร้อยเดือนพฤษภานะครับ คุมสถานการณ์อยู่หมัดนะครับจนทั้งวันที่ 21 ธันวาคม 2553 เนี่ย นะครับก็ ซึ่งก็คือ2010นะครับ ก็ พอยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย ศูนย์นี้ก็หมดอำนาจลงนะครับแต่ก็มีการโอนย้ายงานที่ยังต้องทำอยู่นั้นให้ไปอยู่ใน การดำเนินการของหน่วย DSI นะครับแล้วก็นั่นก็นำไปสู่การ ตกลงกันเพื่อที่จะ มีการเลือกตั้งในปี 2554 นะครับซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ นะครับชนะ คนที่นะครับ เสียชีวิตอะไรไปตอนนั้นนี่แหละก็เลยบีบให้รัฐบาลของนายอภิสิทธิ์จำเป็นจะต้องสละตำแหน่งนะครับประกาศยุบสภาแล้วก็ ให้มีการเลือกตั้งในปีถัดมานะครับ แล้วก็เดือนสิงหาคมก็ได้นายกเป็นผู้หญิงคนแรก ทีนี้ละตอนนี้ละสำคัญละพี่น้องเราไปดูคณะกรรมการเลยเรื่องหน้าที่คงไม่ต้องบอกถึงนะครับมันก็คงมีข้ออ้างต่างๆมากมาย คณะกรรมการเนี่ย นะครับในสอชเนี่ยสอชนะครับ ก็ ประกอบด้วยคณะกรรมการที่แต่งตั้งโดยนายกตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีนะครับที่พิเศษที่ 1/2553 เนี่ย แล้วก็คำสั่งนายกรัฐมนตรีพิเศษ 94/2553 แล้วก็คำสั่งที่ 2/2553 เนี่ยมีรายชื่อคณะกรรมการต่างๆดังนี้นะครับ ประวิตร วงษ์สุวรรณ รองผู้อำนวยการนะครับตามประกาศพิเศษที่ 1/2553 เป็นผู้อำนวยการครับ ประวิตร วงษ์สุวรรณซึ่งวันนี้ใหญ่กลางเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้แหละ เป็นหนึ่งในผู้นะครับ เป็นประธานเลยนะครับเป็นประธานเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ดูให้ดีนะวันนี้3 ปอนะครับมา1แล้วนะ อ้าวมีพลเอกอภิชาติเพ็ญกิติเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ ทรงกิติจักรบาทผู้ช่วยผู้อำนวยการ อนุพงษ์เผ่าจินดาผู้ช่วยผู้อำนวยการ ชื่อเป็นไงครับกำธรพุ่มหิรันผู้ช่วยผู้อำนวยการ อิทธิพลสุภวงศ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการ มีศาสตราจารย์พิเศษจุลสิงห์วสันตสิงห์เป็นกรรมการ นะครับพรทิพย์จาระเป็นกรรมการ รองศาสตราจารย์ดร.นคุณสิทธิพงศ์เป็นกรรมการซึ่งเข้ามาแทนดร.พรชัยรุจิประภานะครับตามประกาศที่ 1/2553 แล้วก็คำสั่งที่ 2/2553 มีสุวพันธ์ตันยุวัฒนะเป็นกรรมการกฤษณพรเสริมพาณิชย์เป็นด็อกเตอร์นะครับเป็นกรรมการดร.กิติพงศ์กิติยารักษ์เป็นกรรมการ นายธีรกุลนิยมกรรมการนายสือล้ออุทัยเป็นกรรมการนายมานิตวัฒนเสนเป็นกรรมการ พลเอกธีรวัฒน์บุญยประดับเป็นกรรมการนะครับ <coughs> นางวลัยรัตน์ศรีอรุณกรรมการนายอนุชาโมคเวศนะครับกรรมการทาริศเพ็งดิตตอนนั้นเป็นกรรมการนะครับโดยตำแหน่ง นายแพทย์ชาตรีเจริญชีวกุลกรรมการหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรกรรมการ ดูนะครับสุขุมพันธ์ที่เป็นผู้ว่ากทมเนี่ยไอ้นี่ก็มีส่วนร่วมในคณะกรรมการนี้ด้วยนะครับทวินเปลี่ยนสีกรรมการและเลขานุการนี่โดยตำแหน่งครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นดูแลเรื่องความมั่นคงของชาติอยู่ สุขุมพันธ์คงไปในฐานะที่เป็นผู้ว่ากทมณเวลานั้นนะครับ ดาวพงษ์รัตนสุบรรณ กรรมการและผู้ช่วยเลขาธิการ พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดเป็นผู้ปฏิบัติการโฆษก แล้วอีกคนหนึ่งครับที่เนี่ยเป็นโชว์โง่อยู่ระดับชาติเนี่ยนะครับ รองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากร ตอนนั้นเป็นผู้ปฏิบัติการโฆษก พลตำรวจตรีมันอำนวยนิ่มมโนนะครับผู้ปฏิบัติการโฆษก แล้วก็พลตำรวจโทสันฐานชยนนท์ผู้ปฏิบัติการโฆษก นี่ครับ นี่คณะกรรมการชุดแรกเลยนะครับเนี่ย ตามคำสั่งที่1นะแล้วก็ตามประกาศที่ 2/2000 ประกาศพิเศษที่1นะครับแล้วก็ประกาศที่ 2/2553 มีกรรมการพิเศษนะครับตามประกาศพิเศษที่1เนี่ย ก็ให้นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเป็นผู้อำนวยการ แล้วก็พลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ มีดร.พรชัยรุจิประภาเป็นกรรมการ แต่ว่านะครับก็พ้นจากกรรมการออกไปเนื่องจากมีการโยกย้ายตำแหน่ง พลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาเข้ามาเป็น เข้าใจว่าเป็นกรรมการ นะครับ ประกาศฉบับที่2 นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากมีข้าราชการเกษียณอายุในตำแหน่งเดิมแล้วก็แต่งตั้งกันใหม่ ก็มีพลเอกกิติพงษ์เกตโกวิทเป็นรองผู้อำนวยการ วิเชียรพจน์โพสีนะครับพลตำรวจเอกเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการตามประกาศที่ 2/2553 มาแล้วครับประยุทธ์ นะครับ กรรมการก็จะมีจีรวรรณบุญเพิ่มนะครับเป็นนางนะครับนายอัชพรจารุจินดาพลโทพิเชษฐ์วิสัยจร พลโทธนงศักดิ์อภิรักษ์โยธินเป็นกรรมการนะพวกนี้นายวิเชียรชวลิตเป็นกรรมการ แล้วในประกาศ ตามประกาศพิเศษนะหมายเลขลงนะหมายเลข 94/2523 เนี่ยก็ให้นาง แพทย์หญิงนะครับคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะครับยายเนี่ยนะครับเป็นกรรมการ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับ ชื่อต่างๆเหล่านี้คุ้นหูคุ้นตาไหมแล้ววันนี้ใครไปอยู่ที่ไหนบ้างพี่น้องต้องไปตรวจสอบนะครับ ไอ้คนที่เป็นหัวเลยประวิตรวงษ์สุวรรณวันนี้คุมเกมรัฐบาลอยู่ นะครับแล้วไอ้ตัวที่เพิ่งโผล่เข้ามาตอนหลังในช่วงปฏิบัติการนั่นแหละไอ้ตัวดีเลยตัวนี้ วันนี้ก็ไล่มาไล่ขอโทษนะครับประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วไปดูนะครับว่าใครบ้างเป็นผู้นะครับปฏิบัติงานนะครับ ไปดูซะครับสอช.นั้นได้ตั้งผู้ปฏิบัติงาน นะผู้ปฏิบัตินะครับ มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตอนนั้นเป็นผู้อำนวยการ ด้านการปฏิบัติงานนะครับ สรรเสริญแก้วกำเนิดซึ่งวันนี้ก็แสดงทีท่าโอ้โหคอแข็งนะครับเนี่ยเป็นปากเป็นเสียงแทนให้กับเผด็จการทหารวันนี้กบฏโฆษกกบฏนะครับเป็นโฆษกประจำสอช.นะครับ แล้วก็ ด้านการแก้ไข สถานการณ์ฉุกเฉินในท้องที่ตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงเนี่ยไอตัวปฏิบัติงานเนี่ยตัวดีเลยครับ เป็นใครครับ อนุพงษ์เผ่าจินดา ซึ่งตอนนั้นผู้บัญชาการทหารบกเป็นหัวหน้ารับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินก็แปลว่าไอ้คนที่ปฏิบัติเนี่ยเอาปืนออกไปแล้วไปไล่ยิงให้ใครไปยิงใครตอนไหนนั่นน่ะอนุพงษ์เผ่าจินดา นะครับ แล้วก็ ตอนหลังนะครับตอนหลังเนี่ย5 ธันวา5 ตุลาคม 2553 หลังจากฆ่าพี่น้องประชาชนไปได้แล้วประมาณ5 เดือน ก็มีมติแต่งตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้อำนวยการสอช.เข้ามาเลยครับ ตั้งแต่ต้นเริ่มต้นแล้วตอนหลังเนี่ยฆ่าเสร็จเรียบร้อย เข้ามารับอำนาจต่อเลยลุยต่อเลยเพื่อให้แน่ใจว่าคดีความต่างๆจะได้ไม่เดินหน้านะครับตอนนั้นนายสุเทพลาออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี นะครับเพราะฉะนั้นก็ รับตำแหน่งนี้และที่สำคัญครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาหลังจากที่มีการฆ่าฟันประชาชนเรียบร้อยได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกครับ นะครับแทนอนุพงษ์เผ่าจินดานั่นเอง อยู่ในคณะกรรมการเดียวกันแล้วดึงชื่อขึ้นมาเนี่ยไอตัวที่จงรักภักดีนักหนาพร้อมปฏิบัติหน้าที่เฉียบขาดนะครับนี่แหละครับไอประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละ ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกรับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับแทนพลเอกอนุพลที่เกษียณอายุ30 กันยา แล้วเมื่อการรัฐประหารครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมทราบรายงานว่ามีการเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนที่ถนนอักษะประมาณ20กว่าศพ27ศพหรือประมาณนั้นเป็นอย่างน้อย การดำเนินการของใครครับประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ แล้ววันนี้ประยุทธ์พยายามจะบอกว่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับหรือว่าไอ้จริงๆไม่ได้พูดหรอกนะครับเขาบอกว่า เหตุที่มีประชาชนตายนั่นน่ะ ก็เพราะว่ามีพวกใช้กำลัง และไอ้พวกนี้แหละเป็นพวกเดียวกันนะครับ ที่ทำร้ายพี่น้องประชาชนเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับเป็นพวกเดียวกันไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่าเป็นฝ่ายค้านไอ้พวกนี้ก็ใช้อาวุธใช้กำลัง สิ่งนี้มันจำเป็นต้องมาตั้งคำถามนะ การที่พลเอกประยุทธ์บอกว่ามีชายชุดดำเข้ามาแล้วไอ้พวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเป็น ฝ่ายค้านเนี่ย ก็ใช้ความรุนแรงตลอดเวลานะครับไม่ยอมหยุดไม่ยอมหย่อน ผมก็อยากจะถามพลเอกประยุทธ์ว่าไอ้คนที่ว่านี่หมายถึงใครแล้วทำไมจับไม่ได้ แล้วในสงครามที่มันเกิดขึ้นในกองทัพนี่ไร้ฝีมือขนาดว่ามีชายชุดดำไม่กี่ตัวนะ แล้ว นะเกิดการฆ่าฟันทหารซึ่งเป็นทหารเสือราชินีด้วยตายอย่างหมาเนี่ยนะครับเป็นทหารเสือแต่ตายอย่างหมา ใครเป็นคนทำใครเป็นคนยิงแล้วทำไมพวกนั้นรอดไปได้ทหารไทยไม่มีปัญญาเหรอพื้นที่กรุงเทพนี่มันหนีไปง่ายนักเหรอ ไม่มีปัญญาเลยครับ แล้วจะไปชี้โบยชี้บายแล้วทีนี้ตอนยิงทำไมไม่ยิงไอ้พวกไอ้เหี้ยชุดดำนั่นแหละครับทำไมไปยิงใส่ประชาชนมือเปล่าทำไมไปยิงใส่พยาบาล ทำไมไปยิงใส่เด็กทำไมไปยิงใส่คนแก่มือเปล่า นี่มันเป็นคำถามที่ยังไงเสียในพลเอกประยุทธ์ตอบไม่ได้ พอตอบไม่ได้ปุ๊บวันนี้ก็คือจะสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองนะครับโดยการบอกไปว่าที่จำเป็นต้องใช้กำลังตรงนั้นนะครับ ก็เป็นเพราะว่า สถานการณ์นะมันบังคับให้ต้องใช้มีความชอบธรรมที่จะใช้กำลัง จริงๆแล้วในส่วนของการใช้คำสั่งนั้น ของนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพเขาก็พยายามป้องกันตัวเองไว้ว่าจะใช้กำลังก็ต่อเมื่อเป็นการป้องกันตัวเองมั่งนะครับหรือว่าได้ดำเนินตามการขั้นตอนของ นะ สากล เตือนก่อนอะไรก่อนนะครับซึ่งจริงๆเขามีหลักการเยอะแยะกว่านั้นอีกนะครับเช่นว่าจะไปเคลื่อนไหวในตอนเย็นไม่ได้ตอนมืดไม่ได้ต้องเลี่ยงการสูญเสียให้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการที่จะไป นะครับจะไปขับไล่นะครับผู้ที่เขาปักหลักเป็นผู้ชุมนุมทางการเมือง ตอนแรกก็จริงๆก็จะต้องใช้กำลังตำรวจนะครับเพราะเป็นเรื่องในเมืองแต่นี่อ้างสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็เอากำลังทหารเข้ามาแล้วเข้าไปเนี่ยปฏิบัติการช่วงกลางวันเนี่ยวันที่10 เมษายนคงจำได้ ปฏิบัติการช่วงการกลางวันเนี่ยมันไม่ได้ผล แทนที่จะเอาตัวกลับเนี่ยปรากฏว่าเนี่ยไอ้ที่ตายนะครับไอ้ที่ตายเนี่ยร่มเกล้านั่นน่ะเพราะเจตนาของคุณนั้นชั่วร้ายมาก เอากำลังเคลื่อนทัพเข้าหามวลชนที่เขาอยู่ แล้วมีการวางแผนกันอย่างดีๆจะไปเล่นเขาในช่วงทุ่ม นะครับ ใครเป็นใครไม่รู้แต่ทหารเนี่ยยิงใส่ประชาชนตายไปเป็นสิบๆแล้ว นะครับทั้งคืนนั้นตายไปเข้าใจว่า20 กว่าคน นะเมษา อะไรกันนักกันหนาแล้ววันนี้ก็มาเรียกร้องว่าตัวเองนั้นถูกต้องชอบธรรมทหารหอกอะไรอ่ะ ทหารระยำอะไรอ่ะ ที่เอากำลังนะพลพร้อมอาวุธปืนเข้าไปในขั้นที่มืดคงย่ามใจคิดว่าจะยิงเขาข้างเดียวจัดการเขาให้กระเจิงข้างเดียวได้ นะครับแล้วเป็นไงอ่ะโดนใครเล่นเขาให้ ซึ่งนี่ก็พยายามจะโยงว่าเป็นคนเสื้อแดงเสื้อดำ ชายชุดดำแล้วประยุทธ์เองก็พยายามจะบอกว่าเป็นเพราะพวกนี้แหละทำให้ทหารต้องใช้กำลัง เอา นะครับผมก็บอกไปแล้วว่ามันไม่สมเหตุสมผลอย่างไร แต่ทีนี้ตอนต่อไปนั้นผมจะพูดถึงว่า นะครับทำไม นะครับถึงมีคน บอกว่า คนที่ฆ่าฟันทหารนั้นไม่ใช่ชายชุดดำ นะครับผมเองก็เถียงว่าถ้าเป็นชายชุดดำทำไมคุณไม่จัดการ นะครับแล้วชายชุดดำเป็นใครกันแน่นะครับก็ยังบอกได้ว่าอ้าวถ้าเป็นฝั่งของดร.ทักษิณดำเนินการไปหรือฝั่งของไม่ใช่ดร.ทักษิณแต่เป็นใครไม่รู้ เสแดงเสเดอก็ได้รู้เรื่องรู้ราวจะไปปกป้องประชาชน ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าจะมาโยนให้เป็นเสื้อแดงนะครับมันก็ต้องมีหลักมีฐานที่จับไปได้ก็ไม่เห็นจะมีอะไรทั้งหมดผ่านมา 4-5 ปีแล้วมีอำนาจเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยก็ไม่เห็นทำอะไรได้สักทีนะครับนั่นมันคือข้อสงสัยทีนี้เราไปดูอันตอนต่อไปเนี่ยจะให้พี่น้องไปดูว่า กลุ่มคนที่ เขาเชื่อว่านะครับ เป็นไม้เบื่อไม้เมากับไอ้กลุ่มบูรพาพยัคฆ์เนี่ยไอ้กลุ่มทหารหมาทหารเสือราชินีเนี่ย นะครับมีใครบ้างซึ่งเขาไม่พอใจแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็คิดจะเล่นงานกันอยู่เพราะหมั่นไส้มานาน ไอ้พวกเลียเก่งเนี่ยนะพวกเกาะชายกระโปรงเนี่ยมันได้ดิบได้ดีเหลือเกินข้ามหน้าข้ามตาเขาเนี่ย นะครับกลุ่มเหล่านั้นเป็นใครเขาบอกว่าไอ้พวกขึ้นอยู่อำนาจวันนี้ทั้งประวิตรทั้งประยุทธ์ทั้งหลายเนี่ยนะ ประเภท ฆ่าน้องนะครับ ฆ่าเพื่อน แล้วก็ฆ่าประชาชนเพื่อขึ้นมาสู่ตำแหน่ง นะครับแล้ววันนี้พอมือเปื้อนเลือดปุ๊บก็พยายามที่จะรวบอำนาจเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้น รอดแล้วก็จะเอาคนของตัวเองเข้าไปสืบทอดอำนาจ นะครับผมคิดว่ามันมีมูลจริงๆนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมแต่ผมคิดว่ามันมีมูลเพราะว่าภารกิจที่เขาขึ้นมาในส่วนหนึ่งนั้น นะครับก็คือตอบสนองต่อคำสั่งของเจ้าไทย เพราะเขาต้องการนะกระชับอำนาจก็ต้องใช้คนที่นะไว้วางใจในสภาจัดการไม่ได้แล้วถ้าจะให้ไปสู่การเลือกตั้งปกติ ก็สู้ประชาชนไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องสร้างสถานการณ์เพื่อรวบอำนาจ แล้วรวบอำนาจแล้วเนี่ยนะครับคนที่ได้ประโยชน์ และจำเป็นจะต้องเข้ามาเพื่อให้รักษาตัวเองนะครับคุ้มกะลาตัวเองก็จำเป็นต้องเป็นคนที่ได้ฆ่าประชาชนขึ้นมาแล้ววันนี้ผมได้ยกตัวอย่างนะครับไม่ยกตัวอย่างละได้เอาข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลที่มีส่วนเข็นฆ่าประชาชน วันนี้ดูชื่อต้นๆนะครับ อนุพงษ์เผ่าจินดาประวิตรวงษ์สุวรรณประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับแล้วจริงๆเนี่ยถ้าสืบไปชัดๆเนี่ยไอ้พวกที่มีชื่อนะระดับสูงๆนั่น นะครับ ผมจะไม่เอ่ยชื่อทั้งหมดนะครับ นายทหารที่ไปอยู่ในคสช.นายทหารที่ไปอยู่ใน การบริหารงานระดับสูงทั้งสนช.สปช.นะครับแล้วก็อยู่ในกระทรวงต่างๆในคณะรัฐมนตรีของกบฏคสช.เนี่ย เป็นผู้ที่มีส่วนร่วม กับการเข่นฆ่าประชาชนมาแทบทั้งนั้น นะครับแล้วเราจะไปดูกันตอนต่อไปว่าที่เขาเล่าเรื่องว่าไอ้พวกนี้แหละเข่นฆ่าประชาชนมาแล้วไอ้ที่มันโดนน่ะมันไม่ใช่โดนเพราะว่าประชาชนหรอกแต่มันเป็นเพราะไอ้พวกเดียวกันที่เขาหมั่นไส้พวกนี้นั่นเอง นะครับแล้วตอนหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ